ไปไหนกันนี่ เอ้
มาดูนกมาคอครับ
เอาเอาแมสออกค่ะ
มาดูนกแก้วมาคอตัวใหญ่มาก
ไม่มีใครค่ะ มาคอไหมอ่ะ โอ้โห ซุปเปอร์นกแก้วนะครับ เอ้าเขาแยกกรงกันเหรอ
ใช่ มันจะน่าจะตัวผู้เหมือนกัน
โอ้
โอ้
อะไรครับเนี่ย
โอ้ย ตัวใหญ่มาก
โอ้ นกฟีนิกซ์นกนกในตำนาน
เขาให้มันกินข้าวโพด
โอ้โห ตัวนี้สีแดงนะครับ สมาชิกทุกท่าน
กลางปีกด้วย
โอ้โห ตัวใหญ่ครับใหญ่ ตัวนี้สีเหลืองครับ นี่ครับ ยืนจ้องหน้ากันอยู่นะครับ โอ้โห โอ้ สุดยอด
รังก็น่าจะใหญ่มากเลย
น่าจะเป็นตัวผู้นะ น่าจะเป็นตัวผู้เลยเพราะว่ามันจะกัดกันหรือเปล่า
โอ้ โหเป็นไงบ้างข้าวหอม
ตัวใหญ่มากเลย
รังตรงนู้นก็ต้องสร้างให้มันใหญ่ๆ
ตัวประมาณแขนเลยอะ
อืม ใช่ตัว
ตัวเท่าแขน
ตัวใหญ่จริงๆครับ
แต่ว่าเล็บมันยาว
โอ้โห
แสดงว่าเขาเข้าตรงนี้
ไปแล้วเขาเข้าไปมันไม่จิกเขาหรอ
โอ้ย มันไม่รู้จิกไหมแต่ตัวมันใหญ่จริงๆ ใหญ่ไหมดูดิ
ใหญ่มาก
หาข้าวหอม
โห ถ้ารวมหางวันนี้เท่าแขนเลย
หอมเข้าไปใกล้ๆเลยไปดูตานู่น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 
มันจะกัดกัน มันบินมานี้วิ่งเลย บอกปะโก้แต่อย่านั่นแต่เดี๋ยวมันบินมา
โอ้โห ใหญ่จริงๆครับ อยากให้เพื่อนๆดู
ตัวตัวไซส์เท่าๆกันเลยแต่ว่าตัวที่ปีกมันสีฟ้าหางมันยาวกว่า ตัวสีแดงน่าจะยังเด็กอยู่เนาะป้าเนาะเพราะขนที่คอมันยังไม่เต็มเลยอะ
อืม
แต่ว่ามาจ้องมันใหญ่เลย
โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ
ป้าคิดว่ามันเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมีย
อะไรนะ
ป้าคิดว่ามันเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมีย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เดี๋ยวจะไม่รู้
ถ้าจิกเลยนี่ก็คือ
มีลูก
นิ้วขาดไหมหอม
ดูปากมันสิใหญ่มาก
ดูปากมันใหญ่เท่า มือน้องได้เลย
ใช่ไหม
แล้วเหมือนว่าตัวสีฟ้ามันจะ
แต่เขาไม่กระดุกกระดิกเลยเนาะ
ใช่ หรือว่าลูกเขาอะป๊าป๊าตัวตัวสีฟ้าลูกตัวสีแดงหรือเปล่า
โอ้โห มาคอทำไมตัวมันใหญ่อย่างนี้
เพิ่งเคยเห็นนะ
โอ้โห ใหญ่เท่าขาเลยนะครับ
เพิ่งเคยเห็นนะวะเนาะ
ใช่ป๊าป๊าเพิ่งเคยเห็นตัวใหญ่เท่านี้ใหญ่
เคยเห็นแต่ยูทูบคิดว่ามันตัวเล็กนี่เจอจริงใหญ่ประมาณแขนเนี่ย
<laughs> ดู เคยดูแต่คลิปวิดีโอ มาเจอตัวเป็นๆ โอ้โห ใหญ่จัดเลยครับ
แสดงว่าตัวนั้นเป็นแม่มันแน่เลยปากมัน
เจอแมงมุมอีกแล้ว
นี่ครับ
มันมีแบบนี้ นี่
ปีกมันยาวมากผมบ้าดูสิ
โอ้โห มาเรามาถ่ายกล้องตั้งกล้องไว้ดูว่าเขาจะขยับเขยื้อนไหม ใหญ่จริงๆครับใหญ่พี่น้อง
พ่อดูใน YouTube มันลักษณะ
มันตัวเล็กใช่ไหม
ตัวเล็ก แต่ทำไมพอดูจริงๆมันตัวใหญ่
ว้าวมันจะใหญ่อะไรปานนี้
ใหญ่มากครับ
เรามาดู ที่นอนกัน ที่นอนของนกแต่ละตัว
เอาไปดูไป
นี่
โอ้
นี่รังมันอยู่ด้านหลังนะครับรังมันอยู่ด้านหลัง
รังมันใหญ่มากเลยเนาะ
โอ้โหเฉพาะรังมันก็ <laughs> เบลเลอร์เบล่า นี่ โอ้โห
พลังมันนี่กระพือปีกรอบเดียวบินไปสูงกา
โอ้ยโอเคเอาวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านก่อน
ขอขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ